หอหอ กลับมาสนุกกับ เจเจ และ WILD BANDITO วันนี้มาแบบจุกจุก อีเจเตรียมทุนมาจุกจุกห้าพันบาทป้าดกำเงินมาลายแถ กำเงินมาขักแถเติมปึ๊บปึ๊บรวดเร็วว่องไวไม่มีสะดุด เติมปุ๊บกำไรปั๊บได้ไหมอาจารย์อ่ะเข้ามาแล้วนะจ๊ะอย่าลืมรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเนอะเออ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  ลุ้นไม่ต้องลุ้นอีกต่อไปอีเจเรียกว่าเสี่ยงถูก เสี่ยงเดิมพันถูกที่ถูกเวลาไม้แรกจึงจึงเข้าฟรีเกมกระลือ สิบสองรอบการหมุนฟรี โอ้โหทำไมวันนี้ลิ้นไม่ไปลิ้นไม่กระดกป้า จุกจุก จุกเลยสามร้อยสี่สิบห้าบาท ว้าว ว้าว ช้าช้าช้า <laughs> อีเจชอบเกมนี้มากมัน enjoy มันตื่นเต้นมันโอ้โหวายโอ้โหทีเดียว ทีเดียวนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทีเดียวนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม้นี้อีเจกินจุกรุกหนักๆวายมาขนาดนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแตกได้แตกดีรับอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท สุดยอดแป๊บเดียว นี่คือเกมเร็วเกมไวรถไฟยัง โอ้เสียดาย scatter อีกสิบสองรอบการหมุนตายแล้ว นี่แค่ไม้เดียวนะ นี่แค่ไม้เดียวที่เราเข้ารอบ feature การหมุนฟรี feature โบนัสกำทุนมา ห้าพัน อีเจเข้า feature โบนัสรอบเดียว ฟรีอีก ห้าพัน เย็ดแค่นี่คือบวกมาแล้วนะ ตอนนี้คืออีเจบวกกำไรมาแล้วนะจ๊ะทุกคนเธอจะเธอจ๋า คนลุกมันไม่ไหวแม่จังหวะเมื่อกี้มันสุดยอดมากโอ้โหเป็นจังหวะที่น่าจดจำอีเจจดจำและจะนำไปใช้ตลอดไป มันถือว่าเขาเรียกว่าไง เราเตรียมต้นทุนมาเนาะ เราเตรียมต้นทุนมาอยากจะทำอะไรสนุกสนุกให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ได้รับชมได้ร่วมดูกัน เผอิญเธอจ๋า เข้าที่เข้าทางจับพลัดจับผลูสัญลักษณ์ วายเข้าเนาะๆแบบนี้ไปถึงคูณสามและคูณสี่ก็เข้าอย่างต่อเนื่อง ยังไงมันก็แตก รับ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท เอาอะไรมาไม่บวกอะ เอาอะไรมาไม่กำไรก่อน โอ้โห ป้าสุดๆ สุดๆ โอ้ หือ วายมาจ้า โอ้โห พี่หัวกะโหลกงัดเน้นๆ เข้าโดนจังๆ จังหวะเนี้ย แล้วคือคูณก็คือไล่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 เลยนะ ไปแบบ next step ไปแบบ next step ก้าวกระโดด โอ้ มันสุดยอดที่สุดเลย อีเจคือแบบ เป็นอีกหนึ่งเกมนะ ในค่าย พี จี Slot นี่ อีเจก็คือชื่นชอบเลย Wild Bandito Wild Bandito หากเพื่อนๆ เอฟ ซี พสนส ยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยเล่น โอ้โห เป็นสล็อตเตอร์หน้าใหม่เลย ทดลองเล่นก่อนได้ ทดลองเล่นก่อนได้ ว้าย พลาด scatter ไปเลย ไม่เป็นไร สามารถทดลองเล่นก่อนได้ เดี๋ยวอีเจคอมเมนต์เลย เดี๋ยวปักหมุดให้ เธอไปตามดูเอาแล้วกันนะ ทดลองเล่นฟรีไม่เสียเงิน หรือใครเป็นสายเติมแบบเจ ก็แนะนำ มันแตกดีจริงๆอ่ะ Wild Bandito ไม้นี้ไม้เดียว ไม้นี้ไม้เดียว โอ้ ช็อก อีเจช็อก อะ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 แย่แค่ เงินรางวัลไปแบบพุ่ง เงินรางวัลไปแบบพุ่ง อีเจรับเงินรางวัล super mega หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาท สุดยอดไม่ไหว สุดยอดไม่ไหว โอ้โห สุดยอด โอ้โห สุดยอด บวกเน้นๆมาเป็นหมื่น บวกเน้นๆมาเป็นหมื่นและแค่ไม้เดียวนะ แค่ไม้เดียวนะ อันนี้อาจจะเป็นอีกพลิกอีกหนึ่งเทคนิค อีกสูตรที่สามารถชิงชัยนำโบนัสก้อนโตกลับมาได้ นึกออกไหม พสนส การที่เราเนี่ยมีต้นทุนเนี่ย เราเอามาต่อยอดเป็นกำไรได้ดีมาก เราจับพลัดจับผลูจับผิดจับถูก แน่นอน เราต้องมีลูกเล่นมีชั้นเชิง มันไม่ได้ได้ตั้งแต่รอบแรกหรอก มันก็ต้องมีการหมุนทดลองกันหน่อย อ่า แต่หลังจากที่ทดลองแล้วเรา happy เราโอเคกับกำไรที่ได้เนี่ย เจเจว่าหยุดได้นะ เจเจว่าหยุดได้นะ แต่ ยังไงก็ตามยังไงก็แล้วแต่ ก็เหมือนเป็นการให้เทคนิค เอฟ ซี พสนสได้รับชมกันแบบเต็มๆไม่มีกัก อีเจกล้าบอกได้เลยว่าการ bet แบบเนี้ย โอกาสได้มี โอกาสตุยมีเยอะ ฉะนั้น ต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆเนี่ย โอ้ ถ้าจังหวะมันถูกที่ถูกเวลาถูกเกมอ่ะ มันแตกยับ มันแตกยับ แตกยุ่ยอ่ะ แตกยุ่ยอ่ะ บอกเลย รับทันที แปดพันห้าร้อยสามสิบ บาท ขนลุก อีเจ๊ขนลุกเลยจังหวะเนี้ย อืม ไม่ไหว ไม่ไหว แตกดี ไม่ไหว แตกแตนแตกแบบไม่งอใคร แตกจัดหนักจัดแต้ม แตกแบบ ขนลุกไม่ไหว อู้ รับอีกร้อยหกสิบ รับมาหมดนะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักพัน หลักหมื่น วันนี้ แบนดิโต วาย แบนดิโต ทำให้เจเจเห็น ทำให้เจเจเห็นเลยว่ามัน กระเรือ อีเจทำเสียงไม่ได้เลยอ่ะวันเนี้ย โอ้ ยังไม่ทันเริ่มรอบการหมุนไม้แรกจบก็มีโอกาสลุ้นอีกแล้วจ้าเธอจ้า พลาดไปนิดเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะจิจิอ่ะฮะฮะ โห ช้าช้าช้า อีเจบวกให้ บวกให้ ทำนองถึงไม่ถึงไม่เป็นไร เราเป็นคนร้องแบบตรงคีย์ เราเป็นคนร้องเพลงที่แบบเสียงเพราะไม่ใช่เสียงเพี้ยนนะ เออ ลุ้นนะ อืม เข้ามาอีกแล้ว โอ้โห เสียดายนะ ถ้าทำแบบเนี้ย อีเจ้บอกเลยถ้าทำแบบเนี้ย อีเจ้เสียดายไม้นี้มาก โอ้โห เธอหมุนฟรีที่สองร้อยบาท แต่อีเจ้แตกแค่สี่ร้อยเก้าบาทอะ ช็อกไปปะ เกินไปแม่ ไม่ไหวแก้ตัวด่วน แก้ตัวด่วน มาเลยจ้า กรึ๊ด สิบสองรอบ ชนะรางวัลการหมุนฟรี ขอแก้ตัวไม้นี้เลย แก้ตัวไม้นี้เด็ดเด็ดดวงดวง เข้ามาห้าสิบ เข้ามาละห้าสิบ ต่ออีกสี่สิบวายมาขนาดนี้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เข้าอีก พันหก วายแถวสอง โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะ แต่ยังได้รับเงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่ สี่พันสิบ บาท เยี่ยม เยี่ยม ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อีเจกล้าบอกได้เลยว่าปัง เป็นไม้ปิดท้ายที่ปัง รับเงินรางวัลรวม สี่พันหกสิบ บาท เอาเป็นว่าชื่นใจ เอาเป็นว่าชื่นใจ ใครที่เดินทางมาถึงตอนนี้แล้วล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊ง ไว้มาติดตามความหมันความม่วนตลอดคลิปแบบนี้ได้อีกอย่างแน่นอน รักทุกคนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมาก ขอตัวไปถอนเงินก่อนนะจ๊ะ อะคือคือ